คุณผู้ชมเขาเป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วนะ หลังจากที่มีกระแสพูดถึงกันเยอะกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดถึงผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยนะโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันครึ้มเลยนะคะ แล้วปรากฏว่าหลังตั้งแต่มีการพูดถึงเรื่องนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์แบบเป็นกิจลักษณะ
ครับ นักข่าวก็พยายามจะตามหาแล้วนะ
ใช่นักข่าวก็พยายามจะตามหาจะสัมภาษณ์ประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชมและท้ายที่สุดเมื่อวานนี้เจอแล้วเจอคุณอุ๊งอิ๊งแล้วปรากฏตัวที่ใจกลางกรุงเลยสยามสแควร์คุณอุ๊งอิ๊งมาร่วมงานงานนี้ค่ะ
ครับ
The Celebration Right to Love ก่อนที่จะไปประเด็นเรื่องของผู้ว่าแบงค์ชาติมาดูรายละเอียดของงานนี้กันก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลแล้วก็ในส่วนของพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญมาตลอดนั่นก็คือเรื่องของความเท่าเทียมเมื่อวานคุณอุ๊งอิ๊งมาร่วมงานนี้นะคะแล้วก็เน้นย้ำเลยว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สภาผู้แทนราษฎรผ่านความเห็นชอบร่างพรบสมรสเท่าเทียมและเชื่อว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปีนี้แล้วเป็นประเทศแรกเลยนะประเทศไทยประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เจ้าตัวย้ำเลยว่าต้องขอบคุณทุกคนเพราะนี่ถือเป็นความสำเร็จของทุกคนไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งนะคะและคุณอุ๊งอิ๊งชวนทุกคนเลยบอกว่าอยากให้มาร่วมกันฉลองกับความคาดหวังว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้เป็นเจ้าภาพในงานใหญ่งานนี้ World Pride ที่จะจัดขึ้นในปี 2030 ค่ะ
เราเองมันเป็นการใช้กระบวนการทั้งหมด ผ่านมานานถึงประมาณ 23 ปีด้วยกันนะคะ กว่าพรบนี้จะสำเร็จค่ะ ภาคประชาชน ภาคเอกชนเอง ถ้าไม่ร่วมสนับสนุนก็คงไม่เกิดสิ่งต่างๆ เหล่านี้ขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การสมรสเท่าเทียมนี้นะคะ ถือว่าเป็นผลงานของพวกเราทุกๆคนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราทุกคนอีกครั้งค่ะ แล้วตัวดิฉันเองนะคะว่าหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าด้วยความร่วมมือจากทุกหลายภาคส่วนนี้นะคะ เราจะมีโอกาสได้จัดงาน World Pride ในปี 2030 ในอนาคตค่ะ ซึ่งจะเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยต่อไปค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นในอนาคตนะในปี 2030 ประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน World Pride หรือเปล่าส่วนเรื่องของร่างพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพการแสดงออกทางเพศสภาพคุณลักษณะทางเพศที่จะให้สิทธิผู้มีความหลากหลายทางเพศเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อให้ตรงกับเพศสภาพอันนี้หลายคนก็รอคอยนะซึ่งจะผ่านการพิจารณาแล้วก็ได้มีการประกาศใช้ก่อนงาน
อืม อืม
World Pride 2030 หรือเปล่าคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกนะคะว่าน่าจะมีการผ่านกฎหมายได้ทันแต่ยังจะต้องผลักดันเรื่องของการยุติการเลือกปฏิบัติและความเท่าเทียมในด้านอื่นๆคู่ขนานกันไปด้วยค่ะ
ก็เป็นกฎหมาย2ฉบับที่ก็ตีคู่กันมาทั้งสมรสเท่าเทียมแล้วก็อัตลักษณ์ทางเพศเพราะว่านี้ก็เป็นการโหมโรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามิถุนายนก็จะเป็น
ใช่ ค่ะ
Pride Month
ถูกค่ะ
หรือว่าเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศนะครับพอนักข่าวไปเจอคุณอุ๊งอิ๊งงานนี้แน่นอนรอแล้วฮะคุณอุ๊งอิ๊งลงจากเวทีเมื่อไหร่เดี๋ยวรอสัมภาษณ์หลายประเด็นร้อนทั้งกรณีที่ตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองไปขึ้นเวทีพรรคเพื่อไทยแล้ววิพากษ์วิจารณ์แบงค์ชาติไปจนถึงกรณีของคุณพ่ออดีตนายกทักษิณชินวัตรด้วยที่มีรายงานข่าวว่าไปเจรจาพูดคุยนะฮะกับทางกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมาแต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกกับนักข่าวช่วงหนึ่งด้วยบอกวันนี้จะเดินช้า
ใช่ ค่ะ ยังไงคะ
เอ๊ะทำไมคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเหมือนมีการเผยแพร่เป็นคลิปเหมือนคุณอุ๊งอิ๊งที่ทำเนียบนะเหมือนวิ่งหนีนักข่าวหรือเปล่าหรือยังไงมีคำถามเกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งก็เลยบอกเลยจะเดินช้าๆเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดว่าวิ่งหนีนักข่าววันนั้นนักข่าวก็รู้ว่าตัวเองรีบมีงานต่อต้องรีบเดินผู้สื่อข่าวก็เดินตามมาย้ำเลยว่าที่ผ่านมาไม่เคยหนีนักข่าวและถามนักข่าวกลับด้วยนะหนีได้เหรอ
ขอบคุณค่ะวันนี้จะเดินช้าๆนะคะเดี๋ยวจะนึกว่าเราหนีเราไม่หนีนะคะ วันนั้นรีบมานักข่าวก็ วันนั้นมีงานต่อ แล้วตอนที่ถ่ายก็ทุกคนก็ ยังไม่เห็นเลย แล้วก็วิ่งออกไปแล้วกำลังวิ่งอยู่เพราะว่ารีบนักข่าวคุณอิงคะฮะหันมาค่ะแล้วก็บอกว่าหนีวันนี้เรายืนนานนิดนึง ไม่ได้หนี หนีได้เหรอ ถ้าอยากหนีหนีได้เหรอ ใช่ไหม
แซวด้วยถ้าอยากหนีหนีได้เหรอ
อ๋อ ค่ะ
ยืนยันไม่เคยหนีนักข่าวแน่นอนส่วนประเด็นเรื่องแบงค์ชาติคุณอุ๊งอิ๊งตอบเลยนะฮะมีวัตถุประสงค์อยากจะให้รัฐบาลแล้วก็แบงค์ชาติมีเป้าหมายร่วมกันคือประชาชนถ้าหากมีเป้าหมายร่วมกันการทำงานกันก็จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับซึ่งความเดือดร้อนของประชาชนความเป็นอยู่ต้องเป็นเป้าหมายร่วมกันและตัวเองก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนส่วนการปาฐกถาในเวทีวันนั้นที่มีพูดหลายเรื่องเช่นเรื่องสังคมเรื่องพรรคเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันคุณอุ๊งอิ๊งย้ำว่ามีการเตรียมการอยู่ก่อนแล้วแล้วก็ต้องเตรียมคำตอบให้กับสื่อมวลชนเมื่อถูกถามการพูดตอนนั้นก็เป็นการพูดเพื่อสนับสนุนการผลักดันนโยบายของรัฐบาลหากจะถูกวิจารณ์ทั้งรัฐบาลทั้งคุณอุ๊งอิ๊งเองก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถือเป็นเรื่องปกติฮะ
ส่วนอีกหนึ่งคำถามที่เมื่อวานนี้คุณอุ๊งอิ๊งถูกตั้งคำถามด้วยจริงๆไม่ได้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเจ้าตัวโดยตรงนะก็เกี่ยวข้องกับคุณพ่ออย่างอดีตนายกทักษิณที่เหมือนมีความเคลื่อนไหวไปคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมาคือหลายคนตั้งคำถามกันเยอะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปถามประเด็นนี้กับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยเจ้าตัวเนี่ยมองในฐานะลูกสาวบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นอดีตนายกมองว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งและมีความห่วงใยบ้านเมืองอยู่เสมอแม้ว่าจะไปอยู่ที่ต่างประเทศเป็นเวลา 17 ปีแต่คุณทักษิณก็ยังมีความเป็นห่วงพี่น้องคนไทยอะไรที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยคุณอุ๊งอิ๊งย้ำนะคะว่าเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็คิดแบบนี้เหมือนกันว่าถ้าเกิดมีสิทธิ์ช่วยได้ก็ช่วยคนละไม้คนละมือตั้งแต่คุณทักษิณเป็นนายกเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งประเทศไทยก็มีชายแดนติดกับเมียนมาดังนั้นอยากให้เกิดความสันติซึ่งมองว่าปัจจุบันเนี่ยคุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่ที่อยากทำเพราะว่าอยากมีส่วนร่วมในการช่วยประเทศเท่านั้นค่ะ
คุณพ่อก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อิงเชื่อเลยว่าท่านห่วงใยบ้านเมืองมาเสมอนะคะถึงแม้ว่าจะออกไปมา17ปีนะคะก็ยังเป็นห่วงพี่น้องคนไทยแล้วคิดว่าอยากจะ ช่วยอะไรได้ก็ช่วยอิงเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็คิดอย่างนั้นเช่นกันนะคะว่าตัวเองเมื่อมีสิทธิ์ที่จะช่วยหรือมีส่วนที่จะทำอะไรเพื่อช่วยประเทศได้ก็คงอยากจะช่วยอยู่แล้วล่ะคนละไม้คนละมือนะคะส่วนคุณพ่อเองเนี่ยที่ตั้งแต่ไปอยู่เมืองนอกหรือตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อประเทศเพื่อนบ้านมาตลอดนะคะแล้วอย่างประเทศไทยเองก็มีชายแดนติดกับพม่าถึง 2,000 กว่ากิโลเมตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้เกิดความสันติแน่นอนแหละแล้วตัวคุณพ่อเองเนี่ย ด้วยความที่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนที่เป็นนายก แล้วก็เรื่องปราบปรามยาเสพติดนะคะก็มีรู้จักหมดทั้งชนกลุ่มน้อยทั้งทหารในของพม่าเองนะคะก็พอเวลาคนที่จะติดต่อหาท่านก็ยังมี connection ที่มีกันมานานนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เคยได้สร้างไว้นานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ด้วยความเป็นห่วงประเทศนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการได้คุยอะไรเกิดขึ้นก็คิดว่า คงไม่ได้ในฐานะตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นก็ฐานะที่อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยประเทศไทยเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าถามว่ามีตำแหน่งอะไรคุณอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นนายกมาก่อนมีบทบาทต่างๆมาก่อนแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านมองว่าความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณเป็นการอยากมีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยประเทศไทยเท่านั้นนักข่าวยังถามด้วยว่าการพูดคุยจะประสบผลสำเร็จมีผลสำฤทธิ์มากแค่ไหนคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกับคุณทักษิณนะคะ